อีกหนึ่งเรื่องครับเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนฮะจู่ๆมีรถเก๋งวีออสคันหนึ่งครับขับรถมาชนดะเลยฮะสามคันรวดครับหลังจากที่จับตัวมาได้เนี่ยอ้างว่าเบรกขัดข้องเพราะว่าเพิ่งเอาออกมาจากอู่แต่ว่าล่าสุดครับดันไม่รับผิดชอบไปดูคลิปกันก่อนครับ
ของแล้วก็ไม่อะไร อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะคันนี้ไงเอ้ย แล้วมันหนีไปเลย ตัวเองตัวเองอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อะไรวะถ่ายรูปถ่ายรูปทะเบียน เฮ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ย ดูดิ มันเป็นอะไร อะไรอ่ะ มันเมาแน่เลย
โอ้โหดูฮะคือเสียงคนในรถคันนี้เนี่ยบ่งบอกเราทุกอย่างแล้วนะฮะ คันนี้โดนชนก่อนปั้งปั้งสองครั้ง แล้ววีออสเนี่ยแซงขวาไปไปชนเบนซ์คันหน้าไปชนโตโยต้าอัลติสก่อนเสียหลักไปชนประสานงากับเก๋งมิตซูสีแดงฝั่งตรงข้าม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเลียบมอเตอร์เวย์ย่านรามอินทราคนในรถคันนี้นี่ตกใจมากนะฮะ
ค่ะ อ่ะเขาต้องบอกว่านี่เขาชนสามคันคันที่มีกล้องคันหน้าและคันที่สวนทางกันมาใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับคุณวรยุทธ์ทิมขำเจ้าของคลิปค่ะเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นนะคะวันที่หกพฤศจิกายนในรถเนี่ยมีลูกมีเมียมีแม่ยายแล้วก็เพื่อนบ้าน
ครับ อืม เออ โอ้โห
อยู่ๆถูกชนท้ายตามคลิปโชคดีไม่มีใครบาดเจ็บแต่ตกใจช็อกเลย แต่รถเก๋งมิตซูบิชิที่เห็นไหมคะข้างขวานะสีแดงอ่ะที่ประสานงากันนั่นหนักเข้ามากันสามคนแม่ลูกนะคะขณะที่รถเก๋งวีออสต้นเรื่องเนี่ยบาดเจ็บไปสองคนเหตุการณ์นี้พอรถมันจอดก็ต้องคุยค่ะ
อืม ครับ
คนขับรถต้นเหตุอ้างเหตุผลต่างๆนานาตอนแรกบอกเสียหลัก
อืม
ไปไปมามาเนี่ยนะคะก็บอกกับตำรวจที่สน.คันนายาวว่าเขาเพิ่งซ่อมรถเสร็จออกจากอู่ก็เลยขับออกมาลองรถกับช่างเบรกมันไม่ค่อยดี
อืม
ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นส่วนตัวเนี่ยนะคะเจ้าของคลิปเขาบอกว่าไม่น่าใช่เหตุผลที่แท้จริงเพราะถ้าเบรกจริงเนี่ยนะเบรกมีปัญหาจริงๆเนี่ย เขาน่าจะชะลอชะลอแทนที่จะชนท้ายรถคันอื่นแต่นี่กลับเหมือนว่าเร่งเครื่องแซงคล้ายๆจะหนีแล้วมันก็ไปโดนคนอื่นอีกทีนะ
อืม ครับ
ที่สำคัญเนี่ยนะคะรถคู่กรณีไม่มีประกันผู้เสียหายก็ต้องซ่อมเองแล้วก็ไม่เคยติดต่อมาแสดงความรับผิดชอบเลยในส่วนนี้เนี่ยก็อยากจะได้ค่าเสียเวลาเพราะรถเนี่ยอาจจะต้องซ่อมหลายวันตอนนี้ก็สงสัยว่าแล้วจะเรียกค่าเสียหายจากใครล่ะฟังกันหน่อยค่ะ
อืม
ว่าเบรกเขามีปัญหาเบรกไม่ค่อยอยู่
อืม
ครับแต่ว่าถ้าความคิดผมว่าผมว่าไม่ใช่ เพราะว่าเบรกถ้าเบรกไม่อยู่จริงๆอ่ะเหยียบคันเร่งเพิ่มทำไม คือถ้ามันมีปัญหาเครื่องยนต์แบบคันเร่งค้างหรือว่า อะไรเงี้ยผมยังเข้าใจได้นะแต่เขาอ้างว่าเบรกไม่อยู่ แต่ผมว่าเห็นใจคนเห็นใจคันสีแดงมากเลยเขาน่าเจ็บเยอะ แล้วก็ดูแล้วกลัวกลัวเขาจะไม่รับผิดชอบอะไรประมาณนี้ส่วนรถผมไม่ค่อย ไม่ค่อยเยอะอะไรเท่าไหร่แค่ ด้านท้ายนิดหน่อย
คันประสานงานนี่หนักจริงๆนะคะสีแดงเนี่ยนะเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาประมาทไว้ก่อนนะคะแล้วก็ผลตรวจเลือดเนี่ยไม่พบนะคะว่าดื่มแอลกอฮอล์หรือมีสารเสพติด
ฮะ อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยคันมิตซูบิชิคันสีแดงเนี่ยเดี๋ยวต้องให้มาให้ปากคำด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ครับ ตกลงแล้วมีปัญหาที่อะไรกันแน่นะฮะที่เบรกหรือว่าที่ตัวคนนะครับเดี๋ยวตามกันต่อในเรื่องนี้นะครับ
อืม